กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เคยสงสัยกันไหมครับว่าของเหลวอะไรกันแน่ที่มีค่ามากที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาไขปริศนาของของเหลวชนิดหนึ่ง ที่ราคาของมันเนี่ยแพงกว่าทองคำเสียอีก แล้วที่สำคัญคือมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราทุกคนแบบเต็มๆเลยล่ะครับ พอพูดแบบนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงไวน์หายากที่บ่มมาเป็นร้อยปี หรืออาจจะเป็นน้ำหอมแบรนด์หรูขวดจิ๋ว หรือไม่ก็พิษงูที่สกัดมาทำยา แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบจริงๆ เนี่ยมันน่าทึ่งแล้วก็เซอร์ไพรส์กว่านั้นเยอะเลย และนี่คือราคาของมันครับ ลิตรละ 2 ล้านบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 2 ล้านบาทต่อลิตร ซึ่งถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วเนี่ย มันแพงกว่าทองคำซะอีกครับ แล้วที่มาของมันก็ไม่ได้มาจากเหมืองลึกลับ หรือห้องแลบสุดล้ำที่ไหนเลยนะครับ แต่มันมาจากสิ่งมีชีวิต ที่หน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากยุคดึกดำบรรพ์เลย และภารกิจหลักของมันก็คือการปกป้องชีวิตมนุษย์ เพราะว่าวัคซีนทุกเข็ม ยาทุกหลอด หรืออุปกรณ์การแพทย์ทุกชิ้นที่เข้าสู่ร่างกายเรา ต้องผ่านการทดสอบด้วยของเหลวนี้ก่อนทั้งนั้นครับ เอาละครับ เฉลยเลยละกัน ของเหลวสุดล้ำค่าที่ว่านี้ก็คือ เลือดสีฟ้าของเจ้าแมงดาทะเลนั่นเองครับ เดี๋ยวในส่วนแรกนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่าทำไมมันถึงได้แพงกว่าทองคำ แต่ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องเลือดของมัน เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของเลือดกันก่อนดีกว่าครับ ชื่อแมงดาทะเลเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนงงๆว่า เอ๊ะ ตกลงมันเป็นแมงดาหรือเป็นปูกันแน่ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย พวกมันเป็นญาติใกล้ๆ กับพวกแมงมุมกับแมงป่องมากกว่าอีก และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ พวกมันคือฟอสซิลมีชีวิตของจริงเลยครับ คือมันอยู่บนโลกใบนี้มาแล้วกว่า 450 ล้านปี นานขนาดไหนน่ะหรอครับ ก็คืออยู่มากก่อนยุคไดโนเสาร์ซะอีก แถมยังรอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง โดยที่หน้าตาแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ไอ้เจ้ากระดองแข็งๆ กับหางแหลมๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันคือดีไซน์ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบสุดๆ จนแทบต้องไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมาเกือบครึ่งพันล้านปี แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริง ที่ทำให้มันมีค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอกนะครับ มันซ่อนอยู่ข้างในตัวมันต่างหาก ใช่แล้วครับ เลือดของมันนั่นเอง เอาล่ะครับ มาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้ว เลือดสีฟ้า ผู้พิทักษ์ชีวิต ทำไมมันถึงพิเศษ แล้วมันมาปกป้องชีวิตเราได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาไขความลับทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คำถามแรกเลย ทำไมเลือดมันถึงเป็นสีฟ้า คืออย่างนี้ครับ เลือดของคนเราเนี่ยเป็นสีแดง เพราะมีโปรตีนที่ชื่อฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นตัวจับออกซิเจน แต่ของแมงดาทะเลเนี่ยมันใช้โปรตีนคนละตัวกันครับ คือฮีโมไซยานิน ที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบแทน พอทองแดงไปจับกับออกซิเจนปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นสีฟ้าเนี่ยแหละครับ แต่เรื่องสียังถือว่าธรรมดาไปเลยนะครับ เมื่อเทียบกับความสามารถของมัน คือในทะเลเนี่ยมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียใช่ไหมครับ แล้วแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยมันจะปล่อยสารพิษที่อันตรายมากๆออกมา เรียกว่าเอนโดท็อกซิน ซึ่งถ้าไอ้เจ้าพิษนี่มันหลุดลอดเข้ากระแสเลือดของคนเราเมื่อไหร่ แล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ และนี่แหละครับ คือพลังพิเศษของเลือดสีฟ้า ในเลือดของแมงดาทะเล จะมีเซลล์ชนิดพิเศษที่ชื่อว่าอะมีโบไซต์อยู่ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นทหารยามเลยครับ พอเซลล์นี้ไปเจอกับพิษเอนโดท็อกซินปุ๊บ แม้จะแค่เพียงนิดเดียว มันจะทำงานทันทีเลยครับ ด้วยการสั่งให้เลือดบริเวณนั้น จับตัวกันเป็นก้อนเจลแข็งๆ ในพริบตา เหมือนกับสร้างกำแพง ล้อมจับผู้บุกรุกเอาไว้ ไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปไหนได้เลย สุดยอดมาก แล้วมันมาเกี่ยวกับพวกเราได้ยังไงอ่ะ ก็คืออย่างนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะทดสอบว่ายาหรือวัคซีนมันสะอาด ปลอดภัย ไม่มีเชื้อปนเปื้อนหรือเปล่า เขาต้องฉีดยาตัวอย่างเข้าไปในกระต่ายครับ แล้วก็นั่งรอดูว่ากระต่ายจะมีไข้หรือป่วยไหม ซึ่งมันทั้งช้า ทารุณสัตว์ แล้วก็ไม่ได้แม่นยำ100%ด้วย จนกระทั่งช่วงปี 1970 เนี่ยแหละครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีสกัดเอาเซลล์อะมีโบไซต์เนี่ยแหละ ออกมาทำเป็นชุดทดสอบที่เรียกว่า LAL ซึ่งมันได้ปฏิวัติวงการแพทย์ไปตลอดกาลเลย แล้วมันไวแค่ไหนน่ะเหรอครับ มันไวในระดับที่ไม่น่าเชื่อเลยครับ คือมันสามารถตรวจจับสารพิษได้ แม้ว่าจะมีอยู่แค่ 1 ส่วนในล้านล้านส่วน คือมันไวมากๆ นี่แหละครับ คือปราการด่านสุดท้ายที่คอยตรวจสอบความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า วัคซีนทุกเข็มที่เราฉีดกัน ไม่ว่าจะเป็นโควิด-19 ไข้หวัดใหญ่ ยาปฏิชีวนะที่ให้ทางสายน้ำเกลือ อุปกรณ์การแพทย์ที่ใส่ในร่างกายอย่างเครื่องกระตุ้นหัวใจ ข้อเข่าเทียม หรือแม้แต่เข็มฉีดยาธรรมดาธรรมดากับน้ำเกลือ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต้องผ่านการทดสอบด้วย LAL ที่มาจากเลือดแมงดาทะเลก่อนเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวอย่างยาทำให้เลือดจับตัวเป็นก้อน ยาล็อตนั้นทั้งหมดจะถูกโยนทิ้งทันทีครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องราวดีๆ ที่ธรรมชาติสร้างสิ่งมหัศจรรย์มาช่วยเหลือมนุษย์ใช่ไหมครับ แต่ว่าความปลอดภัยทางการแพทย์ทั้งหมดของเรา มันต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงมาก และคนที่ต้องจ่ายต้นทุนนั้นก็คือตัวแมงดาทะเลเองครับ ในแต่ละปีจะมีแมงดาทะเลหลายแสนตัวเลยนะครับ ที่ถูกจับขึ้นมาจากทะเล ถูกขนส่งไปยังห้องแลบแล้วก็ถูกจับมัดไว้ เพื่อใช้เข็มแทงเข้าไปใกล้ๆหัวใจของมัน เพื่อรีดเอาเลือดสีฟ้าออกมา ประมาณ 30%ของเลือดทั้งหมดในตัวมัน จากนั้นก็ค่อยปล่อยมันกลับคืนสู่ทะเลไป ฟังดูเผินๆเหมือนเราแค่ขอยืมเลือดมันมาใช้ชั่วคราวใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันหนักหนากว่านั้นเยอะครับ กระบวนการทั้งหมดนี้ทำให้พวกมันเครียดแล้วก็อ่อนแอลงมาก มีการประเมินกันว่าแมงดาทะเลที่ถูกปล่อยกลับไปเนี่ย มีอัตราการตายสูงถึง 15-30%เลยนะครับ นั่นหมายความว่าในแต่ละปีอาจจะมีแมงดาทะเลเป็นหมื่นเป็นแสนตัวที่ต้องตาย เพื่อปกป้องชีวิตของพวกเรา แล้วปัญหามันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ตัวที่รอดไปได้ก็อาจจะอ่อนแอลงจนวางไข่ได้น้อยลง ไหนจะยังถูกจับไปทำเป็นเหยื่อตกปลาอีก แล้วก็ยังต้องเจอกับปัญหาถิ่นที่อยู่อาศัยที่ถูกทำลาย ปัจจัยทั้งหมดนี้รุมเร้าเข้ามา จนตอนนี้ประชากรแมงดาทะเลทั่วโลกกำลังลดลงอย่างน่าเป็นห่วงเลยครับ จนถูกจัดให้อยู่ในสถานะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ มันคือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรมของจริงเลยครับ เราพึ่งพาสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกมา 450 ล้านปี เพื่อความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์เรา แต่การพึ่งพานั้นเอง กลับกำลังผลักพวกมันให้เดินไปสู่ทางตันการสูญพันธุ์ พอเจอกับสถานการณ์แบบนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเรามีทางออกอื่นไหม เราจะต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยของมนุษย์ กับการอยู่รอดของพวกมันจริง ๆ หรอ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะไปดูความหวังจากวิทยาศาสตร์กันครับ ว่าเราจะสร้างอนาคตที่ไม่ต้องพึ่งพาเลือดสีฟ้านี้ได้หรือเปล่า โชคดีครับที่วิทยาศาสตร์ไม่เคยหยุดพัฒนา ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างสารทดแทนสังเคราะห์ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วนะครับ มันมีชื่อว่า Recombinant Factor C หรือเรียกสั้นๆว่า RFC พูดง่ายๆก็คือ เราสามารถก๊อปปี้สูตรลับทางพันธุกรรมของมัน แล้วเอามาผลิตเองในห้องแลบได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตัวแมงดาทะเลอีกต่อไปเลย แถมเจ้า RFC ที่ได้มาเนี่ยยังสะอาดกว่า เสถียรกว่า แล้วก็อาจจะแม่นยำกว่าแบบดั้งเดิมด้วยซ้ำไป ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือการเปลี่ยนแปลงมันยังไม่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกครับ หลายประเทศในยุโรปกับเอเชียก็เริ่มยอมรับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ RFC กันแล้ว แต่ในตลาดใหญ่ ๆ อย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่างๆ ยังค่อนข้างช้าอยู่ครับทำให้บริษัทยาส่วนใหญ่ยังจำเป็นต้องพึ่งพาเลือดแมงดาทะเลแบบเดิมต่อไป มาถึงตรงนี้เราก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่า ราคาลิตรละ 2 ล้านบาทของเลือดสีฟ้านี้ มันไม่ได้วัดค่าด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันกำลังถูกวัดค่าด้วยการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โบราณ ที่อยู่บนโลกนี้มา 450 ล้านปี ซึ่งกำลังถูกคุกคาม ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง ครั้งต่อไป ถ้ามีโอกาสได้ฉีดวัคซีน หรือเห็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดี ลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับ นึกถึงเหล่านักรบเลือดสีฟ้าพวกนี้ แล้วก็ได้แต่หวังว่าในเร็ววันวิทยาศาสตร์ของเราจะก้าวหน้าไปถึงจุดที่สามารถกล่าวคำว่า ขอบคุณกับพวกมันได้อย่างเต็มปาก และปล่อยให้เหล่าผู้พิทักษ์โบราณเหล่านี้ ได้กลับคืนสู่บ้านในมหาสมุทรของพวกมันอย่างสงบสุขจริง ๆ เสียที